ทำเป็นแต่ผัดกะเพรากับผัดหน่อไม้เหรอ ทำอย่างอื่นไม่เป็นบ้างหรือไง แต่ดูคุณสิ ไม่เปลี่ยนเลยนะ นับวันยิ่งทุเรศกว่าเดิมด้วยซ้ำ
งั้นเราเลิกกันเถอะ
ไม่คืนนี้เราไปดื่มกันหน่อยไหมพอดีฉันนัดกับการไว้
ได้สิ ฉันอยากไปอยู่พอดีเลย คืนนี้ถ้าไม่เมาไม่กลับนะ ปีใหม่ นั่นมันตีแฟนเก่าแกไม่ใช่หรอ แหม ตั้งแต่เลิกกับแกไป ดูเหมือนเขาจะหล่อขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อก่อนเขาทั้งรักทั้งหลงแก กว่าจะเลิกได้นี่ไม่ง่ายเลยนี่
ดูสภาพเขาสิ ยังกับขอทาน ฉันทนเห็นสภาพแบบนี้มาปีกว่าแล้วนะ นับวันยิ่งรำคาญลูกตา
งั้นแกก็เปลี่ยนแฟนใหม่ไปเลยสิ จะต้องทนทำไม พูดกับเขาตรงๆเลย จะได้จบๆ
ก็ฉันยังไม่มีเหตุผลที่จะบอกเลิกเขานี่ อีกอย่างฉันก็ไม่อยากเป็นคนพูดก่อนด้วย เดี๋ยวฉันจะดูเป็นคนไม่ดี ฉันรอให้เขาพูดเองดีกว่า
กับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปยกข้าวมาให้นะ นี่
นี่คุณทำเป็นแต่ผัดกะเพรากับผัดหน่อไม้เหรอ ทำอย่างอื่นไม่เป็นบ้างหรือไง ฉันเบื่อจะแย่แล้ว
ก็คุณชอบนี่ ผมก็เลยทำให้ แต่ถ้าคุณเบื่อแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าผมทำเมนูอื่นให้นะ
โอ้ยฉันไม่อยากกินแล้ว ต่อให้คุณทำของดีมาแค่ไหน ฉันก็กินไม่ลง
ทำไมล่ะคุณ
ก็ดูสภาพคุณสิ หน้าก็มัน หัวก็กระเซาะกระเซิง แต่งตัวก็มอซอไร้รสนิยม ฉันเห็นแล้วจะอ้วก
ปีใหม่ ผมว่าเราคุยกันหน่อยไหม ช่วงนี้คุณดูเปลี่ยนไปนะ โมโหบ่อยขึ้น ไม่ว่าผมจะทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจ คุณบอกผมสิว่าผมต้องปรับปรุงตัวยังไง
นี่คุณ ไม่รู้เหรอว่าพรุ่งนี้ฉันต้องทำงานแต่เช้า เลิกเซาซีสักทีได้ไหมฉันจะนอน คืนนี้เราไปต่อร้านไหนกันดีหรอ
แล้วแต่คุณเลย
มายแกไปด้วยเปล่า ไปด้วยกันหลายคนสนุกดี
ปีใหม่ คุณออกมาคุยกับผมหน่อย ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรก็รีบพูดมา
ทำไมผมโทรหาคุณตั้งหลายสาย คุณไม่รับสายผมเลย ไลน์ก็ไม่ตอบ
ก็ฉันไม่ว่าง ทำไมฉันต้องตอบด้วย
แต่เมื่อก่อนคุณไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
ใช่สิ คนเราก็ต้องเปลี่ยนกันได้ จะได้มีอะไรที่ดีกว่าเดิมบ้าง แต่ดูคุณสิ ไม่เปลี่ยนเลยนะ นับวันยิ่งทุเรศกว่าเดิมด้วยซ้ำ หน้าตาก็ดูไม่ได้ แต่งตัวเองกับขอทาน ตัวก็เหม็นเหงื่อ ถึงคุณไม่อาย แต่ฉันอาย
ปีใหม่ งั้นเราเลิกกันเถอะ
คุณพูดเองนะ ได้ เลิกก็เลิก คุณกลับไปได้ละ ฉันจะเข้าไปหาเพื่อน
ผมรู้มาตลอด ว่าเธอรอให้ผมพูดคำนั้น แต่ผมเองก็โกหกตัวเองมาตลอดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ ผมต้องยอมรับความจริง
โลกนี้มันช่างแคบจริงๆเลยนะ ที่ให้ไปตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกแกเลิกกันแล้วมันจะมาเจอกันอีกจนได้ แต่ฉันว่า เดี๋ยวนี้เขาดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะ สงสัย สาวๆคงติดตึมแน่เลย ถามจริง แกไม่รู้สึกเสียดายบ้างหรือไง
ตี ผู้หญิงคนนั้นมองมึงตลอดเลยว่ะ ตี ผู้หญิงคนนั้นมองมึงตลอดเลยว่ะ ตีเดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปเยอะนะ
เปลี่ยนไปยังไงวะ
ก็ ดูดีขึ้นไง ทั้งหน้าตาและการแต่งตัว ถึงว่าล่ะผู้หญิงจ้องมองมึงสักขนาดนี้ ตาแทบทะลุออกมาเลย
มึงก็พูดเกินไป เพราะตอนนี้กูไม่มีใครไงเลยมีเวลาดูแลตัวเอง
ก็ดีนะ แบบนี้กูว่ากูต้องไปเลิกกับแฟนซะละ จะได้ดูดีขึ้นสักหน่อย
อย่าดีกว่า
เออ กูอยากรู้จังว่ามึงเลิกกับแฟนเก่ามึงได้ยังไงทั้งทั้งที่มึงดีขนาดนี้ มึงทำให้เขาทุกอย่างเลยไม่ใช่หรอ กูฟังใจเจ๊พูดมานะ
คนเราจะเลิกกัน มันจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยหรือวะ จริงๆแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนเลิกกับกูหรอก กูเป็นคนบอกเลิกเอง
ไอ้ตี มึงนี่มันเลวจริงๆมึงทำแบบนี้ผู้หญิงเขาก็เสียใจแย่สิวะ
เขาไม่ได้เสียใจเลย
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็เพราะการเลิก มันดีกว่าการที่เราอยู่ด้วยกัน ทั้งๆที่เขาไม่ได้รัก ไม่ได้รู้สึกดีกับกูแล้ว สู้เลิกกันไป เจ็บแต่จบ กูว่ามันดีกว่า
เพื่อนเอ้ยแล้วมึงไม่เสียใจบ้างเหรอวะ
เสียใจสิวะ แต่จะให้กูทำยังไง ก็ในเมื่อมันเป็นความต้องการของเขา ชีวิตกูไม่ได้มีแค่ความรัก ยังมีอะไรให้กูทำอีกเยอะ ไปเถอะ ได้เวลาเซ็นสัญญากูละ
เพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน คุณก็บล็อกฉันแล้วเหรอ
ครับ ผมคิดว่าคนที่เลิกกันไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องติดต่ออะไรกันอีก
ตี นี่คุณ
ขอโทษนะครับ ผมขอทางหน่อย พอดีว่าผมต้องรีบไปธุระ
ตี เดี๋ยวก่อน ตี ฉันยังพูดไม่จบเลยตี